ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นสายซิ่งเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังที่สุดคือเรื่องความปลอดภัยนะครับอยากรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างดูคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคลิปนี้นะครับเราจะเปิดด้วยมันจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับเหตุผลคือหน้าฝนคือหน้าที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดในประเทศไทยและสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือหลายๆคนเนี่ยคือจุดที่ทำให้รถมันเกิดอุบัติเหตุนะครับวันนี้ผมอยากแชร์กับเพื่อนๆตรงๆเรามาเอาความรู้ที่ช่อง P2013 กันแต่ถ้าใครได้ความรู้แล้วอยากสนับสนุนร้านเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ P2013 ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนจะสามารถตรวจสอบยางรถตัวเองได้โดยการใช้มือถือที่เรามีอยู่ที่บ้านนะครับโดยการที่คนเปิดปั๊บกดเปิดแฟลชด้านหน้า แบบนี้ที่ผมทำให้ดูนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นเนื้องานเราจะซูมลงไปในนี้ คุณจะสามารถซูมเข้าไปใกล้ๆยางรถยนต์คุณคุณจะเห็นว่ายางรถคุณหมดอายุหรือถึงรอบการเปลี่ยนยางแล้วหรือยังนะครับฉะนั้น point ผมผมมองเรื่องของหนึ่ง ยางรถยนต์หรือเปรียบเสมือนรองเท้าเราละกันลองคิดดูครับเราใช้รองเท้ามาสี่ปี คู่เดิมรองเท้ามันจะไม่มีดอกแล้วดอกยางของรองเท้ามันจะหมดแล้วดอกยางของรองเท้าก็ไม่ได้ประต่างกับยางรถยนต์นั่นเองถูกไหมครับฉะนั้นเวลาดอกยางมันหมดนะครับหมดก็คือหัวโล้นเปรียบเสมือนกับคุณวิ่งไปแล้วคุณลื่นบรึด อารมณ์เดียวกันฉะนั้นปัญหาเนี่ยลื่นบรึดเนี่ยมันบรึดไปเนี่ยอาจจะเป็นที่คุณขับเร็วแต่กับการเวลารถมันเกิดอุบัติเหตุมันเกิดอุบัติเหตุตอนคุณเหยียบเบรกและมันบรึดมันก็หมุนเลยครับผมฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่ารถยนต์เวลาตรวจสอบยางน่ะคือส่องแฟลชเข้าไปที่ยางรถยนต์ลองดูซิยางมันแตกลายงานไหมฤดูนี้มันคือฤดูที่ลื่นเยอะที่สุดและไอ้บางคนเนี่ยนะครับชอบใช้ยางจะหมดดอกและบอกว่าทนไปก่อนเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วนะครับคำพูดนี้แหละมันคือจุดเริ่มต้นของการวิ่งเข้าสู่อุบัติเหตุแล้วฉะนั้นผมจะบอกเพื่อนๆว่ายางรถยนต์ที่แท้จริงนะครับออกแบบมามันเป็นยางมันแพ้น้ำเว้ยไม่ว่ามึงจะใช้ยางอะไรก็แล้วแต่หน้าฝนควรไม่ขับรถเร็วไม่ควรขับรถตอนฝนตกเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใครที่ใช้ยางเรซซิ่งเช่นยางดอกโคตรซิ่งหน้าตาจะเป็นเหมือน semi-slick แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ top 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 เนี่ยเอาง่ายๆว่าไอ้ที่พูดอยู่ทุกตัวที่ top ขนาดเนี้ยมันก็ลื่นน้ำฉะนั้นไอ้พวกก๊อปปี้มึงไม่ต้องคุยว่ามึงลื่นหรือเปล่านะครับฉะนั้นผมพูดตรงๆว่ายางที่เป็นดอก semi-slick แบบนี้มึงลื่นทุกตัวฉะนั้นยางที่ผมพูดถึงเพราะอะไรยาง semi-slick ยาง soft ที่ทุกคนเรียกกันเขาเอาไว้ใช้ใน สนามแข่ง คุณเคยเห็นรถแข่งในสนาม มันขับตอนฝนตกมากๆไหม มันไม่มี ฉะนั้นเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นที่คุณต้องเข้าใจก่อนว่า คนที่ใช้หน้าจายางแบบเนี้ยทุกเส้น คุณควรเบาคันเร่ง กลุ่มต่อมาที่คนใช้ยางสปอร์ต เช่นยางที่เป็นหน้าตาแบบ Pilot Sport ห้า อาร์ อี ศูนย์ สี่ ยางที่เป็นยางดอก shape หรือดอกที่เป็น asymmetric ฤดูนี้คือฤดูที่เขาได้เปรียบกว่าเรานะครับ ดอกที่เป็นยางสี่ร่องรีดน้ำหรือยางดอก asymmetric ไม่ว่าจะเป็นยาง comfort เหมือนยางตัวนี้ หรือยางตัวนี้ตึ๊ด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 ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตหรือ comfort พวกนี้เขาฉลาดในการรีดน้ำ ดอกยางที่มีลักษณะสี่ร่องรีดน้ำ ฉลาดที่สุดบนน้ำ ฉะนั้นแน่นอนครับ ดอกยางประเภทหนึ่งออกแบบมาเพื่อ racing อย่างเดียว แต่ยางประเภทนี้ออกแบบมารีดน้ำถนนแห้งและถนนเปียกในเวลาเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยยางที่เป็นดอก asymmetric จะฉลาดที่สุดในฤดูนี้ แต่มียางอีกประเภทหนึ่งฉลาดกว่า คือดอกที่เป็นดอก directional ที่เป็น asymmetric ในตัวด้วย เช่น Yoko Advan วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ดอกเป็น shape รีดน้ำดี เพราะลูกศรมันจะพาให้น้ำมันรีดออกจากยางได้ เหมือนที่เขาโฆษณากันนั่นเอง ฉะนั้นแน่นอนครับฤดูนี้เรื่องยางคือโจทย์ ใครยางหมด อย่าเหยียบคันเร่งเร็ว อย่าเหยียบเบรกตอนเจอแอ่งน้ำ สิ่งนี้สำคัญที่สุดนะครับ การขับรถที่สำคัญที่สุดฤดูฝน ขับรถ ถ้าลื่นน้ำรบกวนจับพวงมาลัยแน่นๆ อย่าเหยียบเบรกนะ มึงเหยียบปั๊บรถมึงคว่ำเลยนะเว้ย ฉะนั้นประคองพวงมาลัยอย่างเดียว ถ้ามัน over หรือ under แล้วก็ต้องประคอง ไม่งั้นถ้าเหยียบเบรกคือรถมันจะหมุนทันทีนะครับ ฉะนั้นผมเตือนไว้ด้วยความปลอดภัย ฤดูนี้ไม่ใช่แค่ยางรถยนต์ สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเบรกที่พูดถึงนั่นแหละนะครับ ระบบเบรกหลายๆคนเลยนะครับ อดทนใช้งานใช้นานใช้ทน ใช้แม่งโคตรทน ใช้มากกว่า แปด ปีเหมือนคนบางคนอีก แต่ผมจะบอกเลยว่าคุณคิดผิด ผ้าเบรกที่แม่งไม่เคยสึก สิ่งที่แม่งน่ากลัวที่สุด คือตอนหน้าฝนเนี่ยแหละ พอถึงฤดูฝนตัวเขาจะทำงานคือผ้ามันด้าน เวลาผ้าเบรกมันด้านเนี่ยคือมันไม่หมดไง แต่เวลาคุณเจอน้ำปั๊บมันเบรกไม่อยู่ มันจะรื่นบรืดไปชนคันหน้าทันที ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ฉะนั้นใครจะเตรียมตัวเข้าสู่หน้าฝน ระวังเรื่องระบบเบรกและระบบยางรถยนต์ให้ดีนะครับ ด้วยความปลอดภัยจาก P2013 และสิ่งที่แม่งพลาดไปไม่ได้เลยคือการแก้ไขที่ง่ายที่สุดคือไม้ปัดน้ำฝนนะครับ โคตรถูก สองร้อย ต่ออัน รูดปั๊บ สี่ร้อย ตามึงที่เคยมองแล้วมันพร่ามัว สี่ร้อย บาทจบได้แน่นอน หาซื้อที่ไหนก็ได้ เพราะคลิปนี้เราบอกให้เพื่อนๆระวังเพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินและคนที่มีลูกเต้าขับรถเร็วระวังให้ดี เพราะเชื่อผมเถอะฤดูนี้ช้าลงไม่กี่นาที แต่คุณจะไม่สูญเสียทรัพย์สินและชีวิตนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้การนำเสนอแบบนี้ อย่าลืมติดต่อพี่หลังมาสิบสามและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ